ไม่ชัดเจนเองณเดชน์ตอบสื่ออีกครั้งปมเลื่อนงานแต่งไม่มีกำหนด ขอโทษญาญ่าแล้ว หลังทำข่าวลือรักร้าวสะพัด ย้ำชัดคนนี้แม่ของลูก เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับคู่พระนางอย่างณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาถึงปมข่าวลือรักร้าว หลังฝ่ายชายออกประกาศเลื่อนงานแต่งไม่มีกำหนด จนทำเอาหลายคนตกใจและลือกันไปว่าคู่นี้ถึงจุดที่ความรักไม่ได้มั่นคงเหมือนก่อนแล้วหรือไม่ โดยย้อนกลับไปช่วงงานบอล 54 ปีมิราเคิลของทางช่อง 3 ณเดชน์คุกิมิยะได้ให้สัมภาษณ์กับเหล่านักข่าวเกี่ยวกับ plan เรื่องงานแต่งของทั้งคู่ โดยณเดชน์ได้กล่าวว่างานแต่งในครั้งนี้ต้องเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดพร้อมให้เหตุผลว่ายาย่าทำงานหนักมากๆแล้ว พอตัวเราได้มีโอกาสทำงานหนักบ้างเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อดทนและแข็งแรงมากๆ ทั้งเรื่องของร่างกายและจิตใจด้วยทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเขา อีกทั้งยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าถ้ายาย่าหมดโปรเจกต์ได้ภายในปีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากให้เขาได้มีเวลาพักผ่อนมีเวลาเที่ยว แต่นั่นกลับทำให้หลายคนเพ่งเล็งไปที่ประโยคของณเดชน์ที่พูดถึงเลื่อน plan งานแต่งงานไปแบบไม่มีกำหนดทำเอาหลายคนคิดว่าทำแบบนี้เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิงสักเท่าไหร่ ประจวบเหมาะกับในช่วงที่ผ่านมาในวันที่ 18 มีนาคม 2567 ที่เป็นวันเกิดสาวเจ้าตัวอย่างญาญ่าอุรัสยา ที่หนุ่มณเดชน์ก็ไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดของสาวเจ้าตัวด้วยนั้น ยิ่งทำให้หลายคนต่างพากันจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันอย่างรัวๆ หรือว่าทั้งสองคนจะมีปัญหากันหรือไม่ ซึ่งณเดชน์ให้เหตุผลว่า เพราะว่าในช่วงนั้นผมถ่ายหนังอยู่ที่ต่างจังหวัด คืนนั้นก็ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์น้องอยู่ครับ เขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ว่าง ก็บอกไปว่าไม่ได้ไปด้วยนะ เสร็จแล้วจะไปหาหลังจากนั้นไม่นานนางเอกสาวตัวท็อปของวงการอย่างญาญ่าอุรัสยา ที่ได้มาร่วมกิจกรรม Love at First Night คืนนี้เราจะรักกัน โปรเจกต์ละครร่วมกับพระเอกหนุ่มอย่างหมากปริญ เธอก็ได้ออกมาให้คำสัมภาษณ์สื่อถึงประเด็นเรื่องงานแต่งเช่นเดียวกัน โดยเธอมีท่าทีประหลาดใจเล็กน้อย หลังจากที่นักข่าวกล่าวว่าการสัมภาษณ์ของณเดชน์ในครั้งนั้นถึง plan งานแต่งที่เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดทำเอาหลายคนตกใจ จนทำให้สาวยาย่าถึงกับเอ่ยขึ้นมา พี่แบร์พูดว่าอะไรคะ แต่เมื่อทราบจากนักข่าวแล้วถึงได้กล่าวว่าที่พี่แบร์พูดถูกต้องค่ะ เพราะว่าทำงานเยอะหนักขนาดนั้น ตัวพี่แบร์เองก็มีทั้งหนังละครและละครเวที นี่ก็อาทิตย์ละ 20 วันแล้วนะคะ อีกทั้งเจ้าตัวยังบอกอีกว่า จริงๆญาญ่าอยาก support พี่แบร์ค่ะ เพราะไม่ใช่ทุกวันที่นักแสดงจะข้ามไปเล่นละครเวที มันไม่ง่ายเลย มันเป็นพื้นที่ใหม่ที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนควรจะต้องทำให้มันเต็มที่ค่ะ ไม่ได้รีบอะไรกันขนาดนั้น ซึ่งนักข่าวที่พอได้ยินก็ได้ยิงประเด็นคำถามในสิ่งที่ทั้งชาวเน็ตและแฟนคลับคาใจกันเป็นอย่างมากว่าทั้งสองคนมีปัญหากันหรือไม่ ญาญ่าจึงได้ตอบกลับมาว่าไม่ต้องตกใจกันขนาดนั้นนะคะ พร้อมหัวเราะเบาๆ งานนี้นักข่าวจึงเข้าคำถามถึงเรื่องประเด็น plan งานแต่งว่าทั้งคู่นั้นได้คุยกันบ้างแล้วหรือยัง ญาญ่าจึงตอบกลับมาว่าไม่เลย คือย่าชิลมาก ย่ามีแค่ละครเรื่องเดียว แต่พี่แบร์เขาทำเยอะมาก ซึ่งเขาไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้มาก่อน และด้วยประสบการณ์ ย่ารู้ว่าการที่เรารับ character เยอะๆ รับชิ้นงานเยอะ มันไม่สามารถโฟกัสอย่างอื่นได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะกลับมาถึงบ้านก็4 ทุ่ม ตื่นเช้ามาก็ต้องเป็นคนอื่นอีกแล้วค่ะ เลยไม่อยากกดดันค่ะ และเจ้าตัวยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ตอนนี้ตัวเอง happy ดี พร้อม support ณเดชน์ 100% ล่าสุดณเดชน์ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมรับผิดขอโทษถึงสิ่งที่วันนั้นที่พูดถึงประเด็นเลื่อนงานแต่งไปแบบไม่มีกำหนดทำให้เจตนาที่ตนจะสื่อนั้นส่อความหมายไปในแนวทางที่ดูไม่ค่อยให้เกียรติฝ่ายหญิงมากนัก เจ้าตัวจึงได้ออกมาพูดขอโทษถึงสิ่งที่ตนนั้นใช้คำพูดผิดไป จึงทำให้หลายคนเกิดความเข้าใจผิดกันไปอย่างมากมาย พร้อมกล่าวอีกว่า ตอนแรกนั้นเขาได้ plan หลาย ๆ อย่างเอาไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว เกี่ยวกับเรื่องงานแต่งว่าปลายปีนี้อาจจะเริ่มมีการถ่ายพรีเวดดิ้งแต่พองานมันดันขึ้นมาเรื่อย ๆ จึงคิดว่าโอเค งั้นเราโฟกัสที่งานปัจจุบันก่อน พอหลังจากเคลียร์ทุกอย่างไปหมดแล้วก็คงจะมีเวลาที่ทั้งสองคนนั้นจะได้มีเวลาเริ่มคิดถึงเรื่อง plan กำหนดงานแต่ง พร้อมลุยงานของทั้งคู่ได้อย่างเต็มที่มากขึ้น อีกทั้งเจ้าตัวยังรู้สึกขอบคุณญาญ่ามากๆ ที่เข้าใจตนและไม่รู้สึกว่าจะต้องทำเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ ซึ่งเขาเป็นคนที่แฟร์มากจริง ๆ อีกทั้งเจ้าตัวยังได้บอกว่าทั้งคู่นั้นอยากมีลูกด้วยกัน พร้อมย้ำชัดเจนว่าอยากมีด้วยกันกับเขา เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของมัน ซึ่งทุกอย่างมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องคิดที่อยู่เอ่ยโรงเรียนลูกเอ่ยซึ่งมันเป็น detail ที่เจ้าตัวยากเกินกว่าจะบรรยายออกมาได้หมดในทีเดียวสำหรับเด็กคนหนึ่งเท่านี้ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะสำหรับในส่วนของ plan วิวาห์นั้น ทั้งคู่จะกำหนดขึ้นมาเมื่อไรโปรดรอติดตามกันต่อไปพร้อมกันได้เลยค่ะ